มีชายคนหนึ่งครับ เขาเป็นทหาร ซึ่งเขาจะต้องออกไปรบเป็นเวลา2 ปี ก่อนที่เขาจะออกไปรบครับ เขาก็ได้เดินไปหาเมียรัก กอดเมียครับ แล้วก็บอกรักเมีย หลังจาก2 ปีที่ไปรบกลับมาครับ เขาก็คิดถึงเมียมาก ก็เลยเดินกลับมาหาเมียที่บ้านนะครับ เดินหาเมียอยู่ครับ ปรากฏว่าเจอเมียนอนหลับอยู่ในห้องนอนครับ โดยที่บนหัวเตียงมีไข่ไก่วางอยู่3 ใบ พร้อมกับเงิน200,000 บาท ด้วยความสงสัยครับ เขาก็เลยปลุกเมียขึ้นมาถาม ที่รักที่รัก เธอเอาอะไรมาวางไว้บนหัวเตียงล่ะ เมียก็ตื่นมาด้วยความสลึมสลือครับ แล้วก็ยอมรับกับสามีไปว่า ตัวเองเขาขอโทษนะ ในระหว่างที่ตัวเองไปรบมาเนี่ย เขาแอบนอกใจตัวเอง ผัวก็เลยสงสัยครับ แล้วก็ถามว่า เอ้า แล้วของบนหัวเตียงอ่ะ มันเกี่ยวอะไรกับการนอกใจของเธอด้วยล่ะ ภรรยาก็เลยตอบกลับไปว่า ทุกครั้งอ่ะ ที่ฉันนอกใจเธอเนี่ย ฉันอ่ะจะเอาไข่ไก่มาวางไว้1 ใบ สามีก็เลยนึกในใจว่า เราผิดเองแหละ เราไปรบเป็นเวลาต้องนาน มันก็ไม่แปลกหรอกที่เขาอ่ะจะไม่มีคนอื่น แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามีไข่ไก่วางอยู่แค่3 ใบเท่านั้น ด้วยความสงสัยครับ สามีก็เลยถามต่อไปว่า อ้าวแล้วเงิน200,000ล่ะ มันมาจากไหน ภรรยาก็เลยตอบกลับไปว่า อ๋อเงิน200,000น่ะ คือเงินที่ฉันเอาไข่ไก่บนหัวเตียงไปขายมา